ก็เดี๋ยวเราจะไปบ้านของบอลเชิญยิ้ม
เฮ้ยพี่ต้อย
หืม
ต้อยเคยได้ยินเพลงนี้ป่ะไอเจ็บใจจังที่รักควายอะไรอ่ะ
อ้าวก็เพลงของบอลไง
ของ เฮ้ยใช่เหรอเพลงนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะ
ทำไมอ่ะ
เพลงนี้ป่ะ
นี่ใครร้องอ่ะ
อันนี้โชครถแห่ เขาดังมากเลยนะ
ที่ไหน TikTok เหรอ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบ top hit น่ะ
อ๋อติด top chart ใน TikTok เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเป็นไปได้ไงไอ้บอลมันร้องเองเนี่ยไม่ติด top chart แต่โชครถแห่เอามาร้องติด top chart ใน TikTok เหรอโอ้ตายแล้วบอลเอ้ยทำเพลงแต่ละเพลงก็ไม่ดังเนาะตายแล้วก็ยังจะออกอยู่นั่นน่ะนะกูเตือนมึงแล้วก็ไม่ฟังว่าอย่าทำอย่าทำเนี่ยตอนนี้ใน
ใช่เหรอ
YouTube เท่าไหร่ยังไม่ถึงสองล้านเลย จะสองปีแล้วมั้งโอ้โห แล้วพอโชคเอาไปร้อง cover เป็นไงดังติด top chart บอลอาจจะต้องเป็นแค่เล่นตลกอ่ะเออ โชครถแห่สุดยอดมากน้องพี่ถือว่าน้องสุดยอดมาก แต่บอลก็นะพี่เตือนแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
อกหักเว้ยที่รักควายไปไปไป เฮ้
ไอ้หนู
สวัสดีครับ
มีใครอยู่วะลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ เฮ้ยไอ้หนูยกมาเลยเอาไป อ่ะเนี่ยที่เตรียมให้ไงเจ๊เจ๊เตรียมให้แล้ว
เชิญเลยครับพี่ซอยครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวค่อยคุยกับ พี่เน่งพี่บอล เดี๋ยวขอกินข้าว โอ้ ข้าวของลุง